สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The arcana tarot นะคะ ช่องการดูดวงเพื่อการตื่นรู้และการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีธนูกันแล้วนะ ชาวราศีธนูเนี่ยศาสตร์การดูของช่องเรานะคะ จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็จะมีการแบ่งวันที่นะคะสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคมนะคะ ถึงวันที่ไม่ใช่สิ23นะคะพฤศจิกายนนะคะถึงวันที่ 21 ธันวาคมนะคะก็เป็นการอ่านดวงแบบพลังงานโดยรวมนะคะนั่นหมายความว่าเพื่อนๆนะคะคนใดก็ได้นะคะที่เกิดในช่วงราศีธนูหรือว่าเป็นชาวส่องเนี่ยก็สามารถมาดูได้นะคะแต่ว่าระดับความแม่นยำเนี่ย มันจะไม่เหมือนการดูดวงส่วนตัวเหมือนที่เพื่อนๆนะคะถามคำถามหรือถามเรื่องราวเฉพาะส่วนตัวของเพื่อนๆนะคะดังนั้นเนี่ยการอ่านเนี่ยมันอาจจะมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะของเพื่อนๆนะคะอย่าเก็บมาใส่ใจในสิ่งที่ฟังเราไม่สบายใจนะคะแล้วก็ใหม่อาจจะต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะถ้าการอ่านไพ่หรือคำพูดบางประโยคอาจทำให้เพื่อนๆไม่สบายใจใหม่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อะไรที่เป็นสิ่งดีๆนะคะที่เพื่อนๆรู้สึกว่าโอ้อันนี้มันเป็นพลังงานดีที่ฉันควรจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตนะคะก็จงน้อมนำรับไปนะคะรับแต่สิ่งดีๆไปนะคะก็อย่างที่บอกนะคะเดี๋ยววันที่6เนี่ยค่ะใหม่กับหมออ้อมนะคะ เป็นหมอที่อ่านโหราศาสตร์เก่งมากๆนะคะเพื่อนใหม่เองก็ใหม่จะเชิญอ้อมนะคะมาไลฟ์นะคะอ่านดวงรายเดือนตามโหราศาสตร์นะคะของเพื่อนๆทั้ง12ราศีเลยนะคะราศีไหนจะปังราศีไหนเงินจะดีความรักจะเลิศหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยหมออ้อมจะมาอ่านให้ฟังทั้งหมดเลยนะคะถ้าเพื่อนๆสะดวกก็สามารถไปฟังไลฟ์ของเราในวันนั้นได้นะคะแต่ว่าใหม่ก็จะมีลงย้อนหลังให้ด้วยเช่นกันถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกนะคะอ่ะโอเคพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูดวงรายเดือนเพื่อนๆชาวราศีธนูกันเลยค่ะ ใหม่ขออนุญาตนะคะเปิดไพ่นะคะเปิดดวงชะตาเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะเดือนมีนา 2566 กันเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะเห็นหน้าไพ่กันหมดเนาะเดี๋ยวใหม่ปรับนิดนึงจะได้เห็นให้ทั่วโอเคค่ะ พลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆในเดือนนี้นะ เป็นการได้รับโอกาสการทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่ค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกันแล้วก็มีความท้าทายนะคะเป็นสิ่งที่ คุณต้องการจะขยับขยายเติบโตจากจุดเดิมที่คุณอยู่นะคะและมีการ ออก จากจุดที่เราอยู่หรือพูดง่ายออกจากจุด comfort zone ของเรานะคะเพื่อไปสู่จุดที่คุณเชื่อว่ามันมีความพัฒนาหรือรุ่งเรืองนะคะหรือจุดที่คุณคิดว่าดีกว่า ต่อไปอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกตื่นเต้นนะคะชาวราศีธนูเนี่ยเขาเป็นสายลุยอยู่แล้วนะคะเป็นคนค่อนข้างจะกล้าได้กล้าเสียคิดอะไรจะทำเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของภาคในการลงมือปฏิบัติธรรมของคุณในเดือนนี้มันก็ค่อนข้างโดดเด่นขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูแบบเจาะลึกเลยนะคะว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะภาพรวมของชาวราศีธนูนะ ตัวใหม่เองมองว่าเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ตัวคุณเองก็มีความสุขนะคะเนี่ย Ace of Cup นะคะก็คือ1ถ้วย1ถ้วยคือการได้รับนะคะแล้วการก็มอบให้เช่นเดียวกันการให้และการได้รับมันเท่าเทียมกันนะคะตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายจากคนรอบข้างได้รับของขวัญที่มีคุณค่าทางจิตใจก็ได้เช่นเดียวกันในขณะเดียวกันคุณก็อยากมอบความรู้สึกดีๆหรือพลังงานดีๆให้คนอื่นเช่นเดียวกันนะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนะคะ มุ่งมั่นกับในเรื่องของการทำมาหากินมากนะคะคุณรู้สึกว่า อะไรที่ทำให้ฉันได้เงินหรืออะไรที่ทำให้ฉันมีเงินเก็บฉันทำเต็มที่นะคะฉันโฟกัสที่การสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองเต็มที่เลยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้นะคะมองดู diamond นะคะ diamond ก็คือเหรียญเงินนะคะเขาดูในเรื่องของการเงินโฟกัสในเรื่องของการเงินอยู่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีความสนุกนะคะกับการหาเงินเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณ enjoy นะคะในการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองแล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบหาเงินจนไม่มีความสุขนะคุณสนุกกับการหาเงินบวกกับความสุขที่มีตรงนี้ด้วยมันเอ่อล้นออกมานะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณสุขใจนะคะที่ได้รับความรู้สึกดีๆจากผู้อื่นแล้วก็ได้มอบพลังงานดีๆส่งต่อให้ผู้อื่นในขณะเดียวกันคุณก็สนุกกับการทำมาหากินนะคะกับการหาเงินหาทองให้ตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งขอบอกเลยว่าอีกไม่นานนี้คุณจะได้รับรู้ถึงข่าวดีหรือความสำเร็จอะไรบางอย่างที่มันจะเข้ามานะคะเพราะในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้รับ ความสำเร็จนะคะคุณจะได้ข่าวคราวของความสำเร็จเข้ามาหรือมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ว่าโอ้โอเคฉันได้รับความสำเร็จอะไรบางอย่างนะคะมันอาจจะไม่ได้เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับหลายๆคนแต่สำหรับตัวชาวราศีธนูแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จที่คุณแฮปปี้นะคะเป็นความสำเร็จที่คุณได้ทำทีละนิดทีละนิดแล้วได้นั่งมองมันค่อยๆสำเร็จไปเรื่อยๆนะคะอันนี้มันเป็นความสำเร็จแบบยั่งยืนนะคะไม่ได้เป็นความสำเร็จแบบมาวันเดียวแล้วจบอะไรแบบนี้นะคะเป็นความสำเร็จที่ คุณสะสมฐานของมันมาอยู่แล้วเช่นถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณอาจจะเริ่มทำมาตั้งแต่ก่อนที่มาเจอไพ่ใบนี้แล้วนะคะคนที่ทำงานประจำเนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะทำงานหนักอย่างเต็มที่มาจนถึงจุดที่ ผลงานมันเริ่มเป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะมันไม่ใช่แบบว่าทำคืนเดียวแล้วประจักษ์เลยไม่ใช่นะคะมันเป็นสิ่งที่คุณทำมาอย่างเนิ่นนานต่อเนื่องแล้วแล้วจนวันนี้ มันเป็นที่ประจักษ์แล้วคุณก็ชื่นชมกับความสำเร็จตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็คุณก็ มีความเขาเรียกว่ามีความสุขนะมีความปลื้มปิติกับสิ่งนี้นะคะจริงๆแล้วนอกจากคุณจะได้รับความสุขแล้วคุณยังเคยได้รับ ในเรื่องของโอกาสทางการเงินมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะเมื่อไม่นานมานี้ลองดูว่าคุณได้รับอะไรนะคะเช่นอาจจะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไหมหรือว่าได้รับมรดกหรือได้รับเงินก้อนอะไรสักอย่างนะคะเพราะมันมีว่าคุณได้รับเงินก้อนใหญ่มาก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่โชคดีของคุณนะกับอดีตที่ผ่านมามันผ่านมาแล้วนะตัวนี้ตำแหน่งนี้นะคะก็คือได้รับโชคลาภทางการเงินมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้นะคะสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากอดีตนะคะตัวคุณเนี่ยคุณเป็นคนฉลาดนะคะเรื่องการสื่อสารคุณก็โดดเด่นนะคะ ราชาถือดาบเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่า มีความเด็ดขาดนะคะมีความเด็ดขาดแต่ว่าในเรื่องของการสื่อสารเขาก็เฉียบคมเช่นเดียวกันนะคะมีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะแล้วก็ใช้ในเรื่องของการสื่อสารได้ดีนะคะสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น จุดแข็งของชาวราศีธนูก็ได้นะคะที่มันทำให้ตัวคุณเนี่ยมีทักษะความเป็นผู้นำได้ด้วยนะคะสื่อสารได้ดีแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นที่น่าเกรงขามอะไรอย่างเงี้ยนะคะพูดอะไรเนี่ยคนก็ให้ความเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคุณดูมีภาวะความเป็นผู้นำซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันทำให้ตัวคุณนะคะเขาเรียกว่า โดดเด่นเขาเรียกว่าโดดเด่นแล้วก็เป็นจุดแข็งที่มันเป็นนิสัยติดตัวของคุณมาอะไรแบบนี้นะคะหมายมองว่าในอีกอนาคตข้างหน้าในอีก 3-6 เดือนเนี่ยตัวคุณเนี่ยวางแผนไว้แล้วเรียบร้อยแล้วแหละที่จะเติบโตไปข้างหน้าออกจากจุดเดิมที่คุณเคยอยู่นะคะถ้าใครที่กำลังจะหางานนะหมายมองว่าในอีก3เดือนข้างหน้ามันมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ออกจากงานนะคะเป็นการออกจากงานที่คุณวางแผนไว้แล้วว่าสิ่งที่คุณจะออกไปเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่ดีกว่านะปัจจุบันที่คุณอยู่นะคะหรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีเกณฑ์ว่าตัวคุณเนี่ย จะขยับขยายสาขาหรือว่ามีหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตามนะคะคือไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมที่คุณเคยอยู่แล้วแต่จะมีการขยับขยายไปข้างหน้าเคลื่อนไปข้างหน้านะคะอาจจะมีหุ้นส่วนมาขอติดต่อซื้อแฟรนไชส์เปิดสาขาขยายเพิ่มจาก2เป็น3จาก3เป็น4อะไรแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ ถามว่า happy ไหม happy นะคะคุณดูมีความสุข แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมันมีเกณฑ์ว่าจะเป็นในลักษณะของการขยายสาขาขยับขยายธุรกิจหรือการมี partner หุ้นส่วนด้วยนะคะเพราะว่าเนี่ยในอีก6เดือนข้างหน้าถัดมาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ทำงานกับ partner นะคะจะไม่ได้ทำงานคนเดียวสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าชาวราศีธนูจะทำธุรกิจแล้วอยากให้ปังให้รุ่งในช่วงนี้ก็พยายามหา partner นะคะอย่าทำธุรกิจคนเดียวพยายามหาคนมาทำงานร่วมกับคุณอีกคนหนึ่งก็จะทำให้เหมือนกับได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยโอกาสของความสำเร็จหรือโอกาสในการถูกโฉลกกับการทำธุรกิจ ก็มันก็จะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะลองดูว่าถ้าคุณทำธุรกิจแล้วทำคนเดียวเนี่ย มันจะเป็นยังไงแต่ว่าอย่างที่ไพ่บอกไพ่แนะนำให้ตัวคุณเนี่ยทำธุรกิจแบบ2คนขึ้นไปนะคะมันก็จะมีโอกาสเติบโตสูงสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ โอเคเดี๋ยว เรามาดูกันต่อในเรื่องของการทำงานนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะเพราะว่าเมื่อกี้พูดไปเรื่องของคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวละนะคะว่ามีเกณฑ์ที่จะขยับขยายมี partner นะคะซึ่งการมี partner เนี่ยจะเสริมความเฮงความปังให้กับชาวราศีธนูมากนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินก็ ค่อนข้างดีเลยนะคะมานำพามาในเรื่องของความสำเร็จ มาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของคนที่ทำงานประจำนะคะคนที่ทำงานประจำเนี่ย ตัวคุณเนี่ย ถ้าคุณทำงานเป็นเซลล์ก็เป็นช่วงเวลาของความสำเร็จแล้วก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นก้อนโตนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คุณ happy นะได้เงินก้อนโตนะคะได้โชคลาภจากการทำงานก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของเจ้านายทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะเจ้านายผู้ชายของคุณเนี่ยเขามีเกณฑ์ว่าจะขยับขยายนะคะในเรื่องของโมเดลธุรกิจนะคะหรือขยับขยายสาขาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่งผลก็คืออาจจะทำให้คุณต้องเหนื่อยขึ้นต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเนื้องานมันจะมีความเยอะมากขึ้นจากการขยายธุรกิจหรือขยายกิจการนะคะเขาก็เลยเหมือนกับ ต้องการคนเก่งๆมาอยู่ข้างๆซึ่งคนคนนั้นก็อาจจะเป็นคุณนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นในส่วนของเจ้านายผู้หญิงนะคะเจ้านายผู้หญิงไม่มีปัญหาเลยค่ะเธอเป็นคนน่ารักนะคะเจ้านายคนนี้ก็คือเป็นคนที่เขาเรียกว่า อยู่ใกล้ใครใครก็รักอะไรแบบนี้ค่ะเป็นคนแบบใจดีชอบซื้อขนมมาฝากลูกน้องอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็พูดจาดีนะคะใจดีอะไรแบบนี้ทำงานด้วยแล้วสบายใจนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานกับเจ้านายทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะกรณีที่คุณทำงานกับเจ้านายผู้ชายก็จะเป็นในลักษณะงานที่มันหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นเพราะว่าเขาต้องการขยายธุรกิจนะคะหรือถ้าคนที่ทำงานกับเจ้านายผู้หญิงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเจ้านายน่ารักใจดีชอบซื้อขนมมาฝากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ให้ดูในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยอาจจะพูดตรงเกินไปนะคะหรือสื่อสารอะไรที่มันตรงเกินไป ก็ได้นะคะต้องให้ระวังเรื่องอารมณ์หรือการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานด้วยเพราะบางครั้งเขาก็อาจจะพูดตรงแล้วก็ทำร้ายจิตใจคุณนะคะหรืออาจจะสลับกันว่าตัวคุณอาจจะพูดอะไรที่ทิ่มแทงจิตใจเขาก็ได้ก็ให้ ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะคะเพราะว่า ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นราชาถือดาบเขาจะมีความดื้อความมั่นใจในตัวเองแบบสูงนะคะเขาจะยึดในความคิดของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนใจเขายากเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ระวังในเรื่องของคำพูดถ้าเขาบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วเราก็ไม่มี เขาเรียกว่าเราจะไปยุ่งหรือว่าเราจะไปอธิบายหรือโน้มน้าวเขามันจะค่อนข้างยากแล้วนะคะดังนั้นก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดกับเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินของคุณค่อนข้างดีเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีรายได้เข้ามาเยอะนะคะมีรายได้เข้ามาเยอะจากความขยันของคุณนะคะยิ่งขยันก็ยิ่งได้เงินนะคะเพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ยมันมีโอกาสทั้งได้รับและการมอบให้อะไรแบบนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับอะไรดีๆกลับมานะคะหรือว่าเป็นสิ่งของที่มีคุณค่าทางใจแล้วอีกอย่างตัวเด็กที่ถือเหรียญเนี่ยเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการหาเงินหาทองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะขยันมากนะคะจะมีพละกำลังในการหาเงินมากดังนั้นเนี่ยยิ่งคุณขยันคุณก็จะยิ่งหาเงินได้มากอะไรแบบนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถขยันทำมาหากินได้เลยนะคะเพราะว่ามีโอกาสได้รับเงินนะคะสำหรับคนที่เป็นเซลล์ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเดือนนี้คุณขยันหายอดได้ดีเยอะๆนะคะมีโอกาสที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นก้อนโตได้ด้วยนะคะก็จะมีเงินมีรายได้อะไรเข้ามาเป็นกอบเป็นกำให้คุณในช่วงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของ ปัญหาและอุปสรรคนะคะที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยค่ะในเรื่องของงานหนักเลยนะคะเพราะว่าเป็น10ไม้เท้านะงานค่อนข้างหนักแต่ว่าใหม่เชื่อว่าชาวราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วนะคะหนักเอาเบาสู้ดังนั้นงานหนักแค่ไหนเนี่ยคุณก็เอาอยู่นะคะคุณก็สามารถจัดการงานนั้นได้ดีเช่นเดียวกันแม้ว่างานจะหนักเพราะอย่างที่บอกนะคะ ยิ่งคุณขยันเท่าไหร่เงินยิ่งมาตามความขยันของคุณเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้แม้ว่างานจะหนักแต่คุณก็จะได้เงินหรือรายรับที่เข้ามาสูงได้เช่นเดียวกันจากความพยายามความตั้งใจของคุณนั่นเองนะคะ คำแนะนำจากไพ่นะคะคำแนะนำจากไพ่จะเป็น Page of Swords นะคะ Page of Swords เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นนะคะเป็นเด็กที่มีความขยันเป็นเด็กที่มีความตั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือไม่ว่าจะต้องเจออะไรให้คุณใส่ความพยายามใส่ความตั้งใจเข้าไปนะคะเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดกับสิ่งที่คุณมุ่งมั่นจะทำหรือโฟกัสกับมันนะคะก็จะทำให้ คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจทำได้นะคะรวมไปถึงคนอื่นๆเขาก็มีความชื่นชมคุณด้วยนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนแบบรักพวกรักพ้องนะเป็นคนตรงๆนะคะเป็นคนเขาเรียกว่าไม่ได้มีลับลมคมในอะไรแล้วเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะอันนี้ก็เป็นจุดดีของคุณนะคะที่คนอื่นเขามองเข้ามาในตัวคุณดังนั้นจงรักษาความดีตรงนี้ไว้นะคะความเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะรักพวกพ้องอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่อยู่ในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของความรักกันก่อนนะแล้วค่อยไปอ่านไพ่บทสรุปนะคะว่าบทสรุปของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าพลังงานโดยรวมนะคะในทุกมิติของคุณเนี่ยใหม่มองว่าค่อนข้างมีแต่เรื่องราวดีๆนะคะที่เข้ามาในเดือนนี้นะมีการเติบโตมีความขยันมีการได้รับโชคลาภนะคะได้รับเงินจากสิ่งที่คุณพยายามมานะคะเรามาดูใน part ของความรักเลยนะคะ ความรักนะคะ part ความรักของคุณเนี่ยจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ย ถ้าไม่ตัวคุณนะก็ตัวใครสักคนนะอาจจะเป็นคุณมีคนแอบรักคุณหรือคุณไปแอบรักเขาก็ได้นะคะเนี่ย มันมีในเรื่องของการมอบความรู้สึกดีๆให้กับกันนะคะหรืออาจจะคุณกับเขาความรู้สึกตรงกันก็ได้นะคนโสดดูเหมือนอาจจะไม่โสดละอาจจะเป็นการมอบส่งมอบความรู้สึกอะไรบางอย่างซึ่งมันเป็นการเริ่มต้นนะคะเป็นจุดที่ยังเริ่มต้นอยู่ยังไม่ได้ถึงขนาดแบบว่า จะเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความรู้สึกดีๆบางอย่างให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะซึ่ง ตัวคุณเนี่ยคุณมองว่า เขาเป็นคนที่ดูใจเย็นนะคะดูใจเย็นเห็นไหมคะเนี่ย เป็นคนไม่ได้โรแมนติกนะคะแต่ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าขยันคุณมองว่าเขาเป็นคนขยันตั้งใจทำมาหากินเหมือนกัน ชาวราศีธนูเขาก็จะชอบคนที่มี energy คล้ายกันคือขยันตั้งใจทำงานทำมาหากินคุณก็เลยรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะหรือว่ามีลักษณะบางอย่างที่ดูเด็กกว่าคุณก็ได้แต่ว่ามีความขยันตั้งใจทำมาหากินนะคะไม่ได้แบบว่ามาออกแนวโรแมนติกหวานจ๋าอะไรขนาดนั้นแต่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีความน่าสนใจนะคะเขาเป็นคนที่ขยันมากหนักเอาเบาสู้ก็เลยรู้สึกเกิดความประทับใจหรือรู้สึกดีๆให้กันอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าถามในส่วนของเขานะคะในส่วนของเขาที่เป็นคนโสดนะคนที่คุณรู้สึกว่า คนที่คุณถามถึงนะ ตอนนี้เขาค่อนข้างจะ โฟกัสนะคะโฟกัสในเรื่องของการงานความสำเร็จของเขาซะมากกว่าแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเนี่ยเขาก็คิดถึงนะคะแต่ว่าเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์ต่อได้หรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าคิดถึงหรือว่ามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่การงานแล้วตอนนี้เขากำลังค่อนข้างพอใจกับการทำงานของเขานะคะแล้วการงานของเขามันค่อนข้างก้าวหน้ามากๆนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากโฟกัสในเรื่องของการทำงานก่อนประกอบกับเขาเนี่ยได้โชคลาภหรือโชคดีหรือโอกาสทางการเงินอะไรบางอย่างที่มันเข้ามานะคะมันก็เลยเป็นจุด เหมือนกับเขารู้สึกว่าเขากำลังโชคดีกันในเรื่องของการงานนะคะแต่ว่าก็เลยยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากนะคะก็คือปล่อยให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมเขาก็รู้สึกดีนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ เริ่มอะไรตอนนี้มากๆเท่าไหร่นะคะสำหรับคนโสดนะก็มีคนมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณหรือคุณก็มอบความรู้สึกดีๆกับเขาให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่ความรักของคุณนะคะความรักค่อนข้างสุกงอมดีเลยนะคะมีการให้และการได้รับเนี่ยที่มันเท่าเทียมกันนะคะคุณกำลัง มองรากฐานในการสร้างความมั่นคงด้วยกันอยู่นะคะตัวเขาเองก็ขยันทำมาหากินมากๆนะคะเพื่อสร้างอนาคตกับคุณนะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้เป็นแบบ ในลักษณะที่คบกันชิลๆละแต่มันเริ่มพัฒนาเป็นในส่วนของ serious relationship หรือการพัฒนาเพื่อใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะดังนั้นเวลาคนที่มีคู่เขามองในเรื่องการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเขาจะมองเรื่องการสร้างความมั่นคงทั้งการเงินฐานะหรือว่าความเป็นอยู่หรืออะไรต่างๆนะคะเพื่อที่แบบเวลาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนี่ยมันไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินเพราะอย่าลืมว่าคนเราเนี่ยเวลามันแต่งงานหรือเวลาใช้ชีวิตคู่เนี่ยปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าเรื่องเซ็กเลยก็คือเรื่องการเงินถูกไหมคะถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนี่ยมีครอบครัวหรือมีลูกขึ้นมาเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องหลักที่มันทำให้ชีวิตครอบครัวมันราบรื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีธนูสำหรับคนมีคู่จะค่อนข้างคิดจริงจังในเรื่องนี้นะคะไม่ได้มาเล่นๆขำๆละมาในเรื่องของการสร้างความมั่นคงร่วมกันนะคะความรักเนี่ยไม่ต้องพูดถึงรักกันอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของความมั่นคงตรงนี้มันต้องช่วยกันสร้างช่วยกันโฟกัสตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยค่อนข้างคล้ายกับคนเป็นโสดเลยนะเพราะว่ามันมีการให้และการได้รับในความสัมพันธ์เนี้ยที่ค่อนข้างจะ ที่ค่อนข้างจะเท่าเทียมกันนะคะตัวคุณอาจจะรู้สึกชอบเขาตัวเขาอาจจะรู้สึกชอบคุณนะคะแต่ว่าในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์มันจะค่อนข้างช้าค่อนข้างนานนะบอกเลยแต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมเขารู้สึกดีกับคุณค่ะแต่ว่าณตอนนี้เขาโฟกัสที่เรื่องของการทำงานอยู่นะคะก็เลยยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเป็นอันดับหนึ่งว่าจะต้องเป็นแฟนกันช่วงนี้ช่วงนี้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าความสัมพันธ์มันจะไปแบบช้าๆแบบเหมือนอารมณ์แบบเพื่อนค่อยๆคุยค่อยๆศึกษากันไปอะไรแบบนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้รับคอมมิตเมนต์เร็วๆเนี่ยคำตอบที่คุณได้รับอาจจะไม่ตรงใจก็คือเดือนนี้อาจจะยังไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์แบบตามที่คุณต้องการหรือการเป็นแฟนแต่มันจะไปแบบเรื่อยๆรู้สึกดีแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่ามันนานเกินไปคุณสามารถ move on แล้วเปิด choice เปิด option ก็ได้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับสถานการณ์แบบนี้เพราะตัวคุณก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเป็นอันดับหนึ่งหมายมองว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรักดีๆที่เขาปรารถนาดีกับคุณเขารู้สึกดีกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้อยู่ที่ชาวราศีธนูจะตัดสินใจละแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันใช้เวลานานในการพัฒนาอย่างแน่นอนนะคะ สุขภาพนะคะสุขภาพก็ระวังในเรื่องของการทำงานหนักคอบ่าไหล่นะคะอาจจะก้มหน้าก้มตาทำงานเยอะจนเกินไปปวดไหล่ปวดคอได้นะคะก็ให้พยายามยืดเส้นยืดสายนะคะในการ เวลาทำงานนานๆด้วยได้เช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของความเครียดไม่มีเลยนะคะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างมีความสุขแล้วก็สนุกกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เพราะคุณรู้ว่าคุณอยู่จุดไหนของเส้นทางความสำเร็จนั้นแล้วนะคะมันเลยทำให้เหมือนเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีความสุขนะคะแล้วก็เนี่ยไพ่บทสรุปเนี่ยเป็นสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าคือรากฐานของความสำเร็จรากฐานของบ้านนะคะถ้าเปรียบเสมือนคนรักก็คือการเริ่มต้นสร้างเรือนหอการแต่งงานด้วยการเป็นรากฐานสู่ความสำเร็จความมั่นคงมั่งคั่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะคะมีความสุขทั้งร่างกายจิตใจนะคะแล้วก็บทสรุปของใบนี้ก็คือความสำเร็จนะคะที่มัน มีช่วงเวลาที่คุณจะได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จเหล่านี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกดีกับตัวเองนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณทำอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ Oracle ให้กับชาวราศีธนูหน่อยนะคะในเดือนนี้ ดีงามพระราม8นะชาวราศีธนูเดือนนี้นะ เนี่ยเปิดไพ่ Oracle ค่ะ Emotion นะคะ เป็นในเรื่องของอารมณ์ความสุขภายในนะคะก็ค่อนข้างล้อกันกับในเรื่องของไพ่พลังงาน ของตัวคุณนะคะ ก็มีในเรื่องของอารมณ์ emotion ก็คือความสุขนั่นเองนะคะ ว่ารู้สึกมีความสุขจากข้างในนะคะ แล้วก็ fertility นะคะ ความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะ พูดง่ายๆคือการรู้สึกอิ่มเอมจากข้างในไม่รู้สึกว่าตัวเองขาด คนเราเนี่ยพอไม่รู้สึกขาดก็จะรู้สึกได้ถึงความมั่งมี พอใจในสิ่งที่มีนั่นแหละค่ะ ความรู้สึกตรงนั้นมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นด้วยตัวเองนะคะ wisdom นะคะ wisdom ความฉลาด การมีอิสระความมีสติปัญญานะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความสุข เมื่อไหร่ที่เราไม่ต้องกังวลในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคที่มันเข้ามาเมื่อนั้นนะคะ จิตใจจะตื่นรู้นะคะ เกิด wisdom เกิดสติปัญญา เกิดความเฉลียวฉลาดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะคะ ใหม่ขออนุญาตเป็นกำลังใจนะคะ ให้เพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนของคุณเป็นเดือนที่คุณมีความสุขนะคะ ปังในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การเงินด้วยนะคะ ความรักเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ว่าใหม่เชื่อว่าถ้าคุณมีความสุขแบบนี้อีกหน่อยมันจะดึงดูดคนที่คู่ควรเข้ามาหาคุณนะคะ คนที่เขาพร้อมจะก้าวเดินไปกับการผจญภัยนี้กับคุณแน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใหม่และช่อง The arcana tarot ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าวันนี้ใหม่ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ